บริษัทปูแดง หนึ่งหกแปด ไทยแลนด์จำกัด เสนอรายการ ชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ดำเนินรายการโดยท่านประธานสมปองแซ่ตั้ง
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ท่านผู้ชมครับ วันนี้ธุรกิจระบบเครือข่ายมีมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะบริษัทที่ทำเครือข่ายวันนี้นะครับ มากกว่าเจ็ดร้อยบริษัทแล้วครับท่านผู้ชมครับ แล้วมีผู้จำหน่ายที่เขาเรียกว่าผู้ จำหน่ายอิสระ ผู้จำหน่ายอิสระนะครับนะฮะมากกว่าสิบห้าล้านคนแล้วครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาในเมืองไทยนะครับยี่สิบกว่าปีแล้วครับท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่ามีผู้นำมีคนที่ทำธุรกิจระบบเครือข่ายได้มีการย้ายค่ายกันเป็นว่าเล่นครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านอย่าพลาดนะครับ เรามาดูประสบการณ์ที่เขามีประสบการณ์ในการทำเครือข่ายทำไมเขาย้ายค่ายบ่อยเหลือเกินสาเหตุมาจากอะไรนะครับ อย่าพลาดนะครับเรามาดูช่วงหน้ากันดีกว่าครับ พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไวมีภูมิต้านทานโรคมีขนาดสม่ำเสมอขนสวยเนื้อแน่นน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาดลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรเห็นได้ชัดเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ อย่างที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าวันนี้ผู้นำที่ทำเครือข่ายที่มีประสบการณ์ทำมาแล้วหลายหลายปี ทำไมเขาถึงย้ายค่ายกันบ่อยๆมันเกิดจากอะไรสาเหตุอะไรครับ วันนี้ผู้นำของเรา ได้หลั่งไหลเข้ามาที่บริษัทปูแดงหนึ่งหกแปดมากจริงๆครับเช่นเดียวกันครับ ก็คือคุณ เดือนเพ็ญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเดือนเพ็ญมาจากไหนครับ
มาจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อุดร
ค่ะ
อ่าเรียนจบอะไรครับ
เรียนจบปริญญาตรีค่ะ
อ่า
ค่ะ
ด้านอะไรฮะ
อ่าบริหารจัดการค่ะ
จบแล้วทำอะไรครับ
ค่ะ จบแล้วก็คือไปทำงานในบริษัทญี่ปุ่นค่ะ
อ่า
ระยะเวลา แปด ปีค่ะ
ทำอยู่แปดปี
ค่ะ
อ่าลาออกเลยเหรอ
ลาออกเลย
อ่าเดือนสุดท้ายเท่าไหร่ครับ
ค่ะ สองหมื่นห้าค่ะ
สองหมื่นห้าพันเลยเนาะโอ้ก็ถือว่าเยอะเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ สมัยก่อนก็ถือว่าเยอะทีเดียวค่ะ
อ่า กี่ปีละกี่ปีละที่ลาออกเนี่ย
อืมตั้งแต่เริ่มทำลาออกปีสี่ห้านะคะ
สี่ห้าโอ้สองหมื่นห้าแล้วตอนนั้นอืมอืมอืมอ้าวทีนี้รู้คือเขาเรียกทุกคนก็ต้องมีประสบการณ์หน่อยนะ
ค่ะ ปีสี่ห้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ่านเครือข่ายตรงนั้นรู้จักเครือข่ายบริษัทแรกคืออะไรฮะ
บริษัทแรกคือบริษัทสมเกาหลีตังกุยจับค่ะ
โอ้บริษัทนั้นตอนนั้นโด่งดังรุนแรงมากเลยนะฮะนะ
ค่ะแต่ก่อนนี่ดังมาก ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คือคน ตอนนั้นเขาเรียกว่าคน
หลั่งไหลเข้ามาใช่ค่ะ
ฟรี fever ก็ได้เนาะหลั่งไหลไปที่เขาเรียกโสมเกาหลีเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังมากตอนนั้นนะครับนะฮะอยู่ตรงนั้นกี่ปีครับ
ค่ะ อยู่ตรงนั้นห้าปีค่ะท่าน
อยู่ตั้งห้าปีโอ้รายได้เป็นไงครับตอนนั้น
ค่ะ รายได้ก็ดีค่ะ ก็แตะหลักแสนนะคะ
แสนเท่าไหร่ล่ะ
ค่ะ แสนสามแสนสี่แสนห้าอยู่ประมาณช่วงนี้ค่ะแล้วแต่
ก็แล้วแต่โอ้ก็แสดงว่าที่คุณบอกลาออกก็คือช่วงนี้เลยเหรอ
ค่ะ ค่ะก็คือจริงๆแล้วน่ะคือได้ไปอ่านหนังสือเล่มนึงค่ะของโรเบิร์ตฮิโยซากินะคะพ่อรวยสอนลูกเขาบอกว่าคนจนมองหางานทำในขณะที่คนรวยมองหาเครือข่าย
อืม อืม อืม
ตรงเนี้ยมันทำให้มีความรู้สึกว่ามัน ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเราทำอยู่ตรงเนี้ยชีวิตเรามันเหมือนปลาตู้นะคะท่าน
อ่า อ่า
เออ
อยู่แบบเดิมๆอ่า
ค่ะอยู่แบบเดิมๆระยะเวลาห้าปีเนี่ยถึงแปดปีนะคะที่ที่ดิฉันทำนะคะอยู่บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเงินเดือนก็
อ่า
สองหมื่นห้าพัน
ครับ
ค่ะแต่พอมาทำเครือข่ายระยะเวลาสองปีสามปีก็แต่หลักแสนได้อย่างนี้นะคะ
หลักแสนละโอ
ค่ะใช่ซึ่งซึ่งเป็นการเริ่มต้นใหม่ใช่ไม่มีเพดานจำกัดด้วยเพราะนั้นก็มองว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นโอกาสจริงๆนะคะก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มมีเครือข่ายขึ้นมาเรื่อยๆนะคะช่วงใหม่ๆทำก็ยังไม่เยอะหลังจากนั้นเราก็ดูแลองค์กรดีๆแล้วก็มีเครือข่ายขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆค่ะ
้ยังไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะ อืม อืม อ่า อ่า อ่ะ ครับผมอ่ะผมถามนิดนึง
ค่ะ
ก็ประสบการณ์แสดงว่าผ่านมาแล้วระบบเครือข่ายกี่บริษัทครับ
ค่ะเจ็ดบริษัทค่ะ
เจ็ดบริษัท
ค่ะ
ทำไม คุณเดือนเพ็ญถึงย้ายค่ายบ่อยๆสาเหตุเกิดอะไรครับ
คือจริงๆการย้ายค่ายนะคะระดับแม่ทีมอย่างเรานี้นะคะไม่มีใครอยากย้ายค่ายบ่อยหรอกค่ะ
อืม
แต่เหตุผลเนี่ยมันมีหลายๆอย่างนะคะ
อืมขอยกตัวอย่างหนึ่ง
ความสวยงามของธุรกิจมีแต่ว่าจริงๆแล้วในรูปแบบของบริษัทนะคะในในบางที่
อืม
ใหม่ๆก็ดูหวานเจี๊ยบดูสวยหรูนะคะแต่หลังจากนั้นนโยบายจะไม่สอดคล้องกับการทำงานนะคะท่าน
อืม อืม
อ่าอย่างเช่นสินค้าก็ขึ้นราคาหรือไม่สินค้า
คืออยู่ๆก็ขึ้นราคา
ใช่พอทำไปสักระยะห้นึ่งสินค้าขึ้นราคาเปลี่ยนแผนการตลาดบ้างนะคะ
โอ อืม เรื่องแผนอีก
แผนก็เปลี่ยนบ้าง
โอ้โห อ่าฮะ
เปลี่ยนนะคะแล้วเปลี่ยนนะไม่ใช่เปลี่ยนให้ดีขึ้นนะคะ
อ้าว
เปลี่ยนก็คือจ่ายน้อยลงค่ะท่าน
โอ้เพื่อผลประโยชน์ของบริษัท
ใช่และที่สำคัญก็คือบางครั้งโฆษณาบนทีวี
อืม ครับ
สินค้า ตัวเดียวกัน
อืม
แต่บรรจุคนละอย่างนะคะขวดคนละอย่าง
อ้าว
ทำชั้นเดียวก็ขายในโฆษณาทีวีแต่ทำหลายชั้นก็ให้พวกเราขายซึ่งหลายหลายชั้นอย่างพวกเราเนี่ยค่ะระบบเครือข่ายราคาแพง
อืม เหรอ ก็คือพูดง่ายว่าสินค้าตัวเดียวกันโฆษณาทีวีเหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ขายตรงก็มีขาย
ค่ะ
ซิงเกิลก็มีขายตามร้านค้าก็มีขาย
นี่แหละค่ะ ใช่
อู้ผู้จำหน่ายทำยังไงตอนนั้นน่ะ
เพราะนั้น เพราะนั้นก็มองเห็นถึงถึงผู้ประกอบการนะคะมองว่าวิสัยทัศน์ของท่านอย่างเงี้ยไม่ไหวอ่ะ
เออ โอ้
มันไม่ไหวจริงๆนะคะดิฉันมองถึงการทำงานของเราถ้าเกิดจะให้มีการพัฒนาในรูปแบบของของเราจะต้องพัฒนาต่อไปเหมือนนานาอารยะอารยประเทศของเขานะคะเครือข่ายในประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยมันไปไม่รอดแน่นอน
โอ้โอ้โอ้ อืม อืม อืม
นะคะเพราะถ้าผู้ประกอบการมองเห็นผลประโยชน์ตัวเองมากเกินไปอย่างนี้นะคะ
โอ้ แล้ว
ขายหลังโรงงานก็มีอย่างนี้นะคะท่าน
น นโยบายเขาเป็นยังไงบ้าง
คือนโยบายจริงๆก็ต้องการที่อยากจะ ก็คือต้องการที่อยากจะช่วยให้พวกเราอยู่ดีมีดีอะไรอย่างนี้นะคะอยู่ดีมีสุขฟังดูดีทุกอย่างนะคะผ้ลสุดท้ายจริงๆนะแม่ทีมพวกเราเหนื่อยมากรวมทีมดึงคนมาแต่ละคนกว่าจะได้แต่ละคนนี่นะคะท่านลำบากมาก
อ่าฟังดูดี โอ ใช่ ใช่
แต่วันหนึ่งเขากลับมาเปลี่ยนแผนการตลาด
โอ
สินค้ามาขึ้นราคามันเหมือนซ้ำเติมพวกเราเกินไปนี่นะคะท่าน
้ อืม อืม
เราก็เหนื่อย
ค่าคอมมีเลื่อนบ้างไหมเนี่ย
อ๋อเลื่อนเยอะค่ะ <laughs> ทำมาสักระยะหนึ่งก็จะเริ่มเริ่มไม่จ่ายนะคะเริ่มไม่จ่ายก็มีเยอะแยะนะคะตรงนี้ก็เจอมา
เออ เออเวลาไปรับเงินเขาว่ายังไงบ้างเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ต้องเลื่อนก็อาจจะบอกว่า ตรงนั้นไม่ตรงมั่งตรงนี้ไม่ตรงมั่งอย่างนี้ค่ะ
โอ้
บัญชีธนาคารค่ะมีข้ออ้างเยอะแยะนะคะก็จะมีข้อ
มีข้ออ้าง อืมมีข้อแม้มีข้ออ้าง
ใช่
อืมเขาเรียกว่าบริษัทนั้นความพร้อมไม่มี
ค่ะก็เลื่อน ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เลยคือพูดง่ายๆว่าเดือนเพ็ญก็เหนื่อย
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
ถูกไหมมีแต่คำถามลูกทีมก็มีแต่ถามเรา
เหนื่อยที่จะต้องไปตอบคำถามกับลูกทีม
เออแทนที่เราจะทำงาน
ยิ่ง ใช่ยิ่งลูกทีมเยอะกลายเป็นปัญหากลุ่มนี้จริงๆมันน่าจะเป็นปัญหาภายในของของของบริษัทแต่กลายเป็นเราจะต้องไปตอบคำถามแทนเขาหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เอออืมอืม
ก็ก็ก็เหนื่อยค่ะ
อืมพูดง่ายว่าเราทำแทนบริษัททุกอย่างแต่บริษัททำไม่ได้อย่างที่เขาคุย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับเหนื่อยใจไม่ถามจริง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นเหนื่อยใจค่ะท่าน
ๆเคยท้อเคยเลิกใช่ไหม
คือถามว่าในเรื่องท้อนะคะจริงๆดิฉันทำในเครือข่ายคือตัดสินใจที่จะมาทำอยากสำเร็จในเครือข่ายนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยากมีหลักหมื่นอยากมีหลักแสนหลักล้านอยากให้ทีมงานมีรายได้อย่างนั้น
อืม คือเหมือนคืนเงิน
ค่ะ
ถูกไหมเพราะเราวันนี้ตัวอย่างมีเยอะแยะเลยที่เรียกต่อเดือนได้เป็นแสนเป็นล้านคือมีตัวอย่างเยอะมากเราก็อยากได้แบบนั้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ อยากได้แบบนั้น
อืม
ค่ะอยากได้แบบนั้นเพราะนั้นในการทำงานของเราก็คือเรามองว่าเราทำงานเราทำจริง
อืม
ทำจริงลุยจริงแต่ผลผลที่ได้รับอย่างนี้นะคะลูกทีมบางคนยังมีหลักพันอยู่เลย
อืม
อ่าหลักหมื่นอยู่เลยซึ่งไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายเขาเลยนะคะ
โอ้โห
<laughs> มันก็เป็นอะไรที่เหนื่อยใจนะคะท่าน
อ่านี่คือประสบการณ์ชีวิต
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านเครือข่ายมากมายเขาเรียกว่าเจอทุกสถานการณ์เลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อะไรที่คิดไม่ถึงก็มันมีมาด้วยเหรอ <laughs> อ้าว
<laughs> ก็เป็นประสบการณ์ค่ะ
วันนี้ตั้งคำถามนิดนึง
ค่ะ
ทำไมอยู่ๆคุณถึงมาฝากชีวิตไว้ที่ปูแดงหนึ่งหกแปดครับ
ค่ะจากการวิเคราะห์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยปูแดงหกแปดแต่ก่อนเนี่ยดิฉันเคยทำของเบสห้าเก้าก็คือปูแดงเขาของเราเนี่ยแหละค่ะ
อ่า อ่านี่คือภาพนี้ก็คือคุณกลับมาใหม่
ใช่ อันอันนี้คือกลับมาใหม่ค่ะกลับมาใหม่อ่า
อ่าฮะฮะอ่าก็คือเมื่อก่อนเคยทำ
เคยทำค่ะเคยทำแต่มีช่วงหนึ่งก็คือในฐานะที่เราอยู่ในทีมแม่ทีมของเราต้องการที่อยากจะให้เราสำเร็จนะคะเราก็ต้องเคลื่อนตามทีมไปก่อน
เบสห้าเก้ามาก่อน อืม อ่า อืม อืม
แต่พอเคลื่อนไปเราไม่ได้มามองลายที่มันเป็นกลุ่มที่เป็นสุขภาพไม่
อืม
ยังมองในลายเกษตรเหมือนเดิมเพราะมองว่าวันร่วมการซื้อของภาคเกษตรนี่เยอะมาก
อ๋อ การซื้อซ้ำ
ใช่การซื้อซ้ำเยอะมากความต้องการของคนความเป็นจริงจริงๆเนี่ยคือภาคเกษตรอาหารหมดโต๊ะทุกอย่างต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับไคโตซานทานไม่ว่าเป็นพืชเป็นสัตว์
อืมอืม ครับ อืม โอ้โห อ่า
เพราะนั้นก็มองออกว่ายังไงก็ต้องอยู่ในลายเกษตรเหมือนเดิม
อืมอืม
นะคะพอเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราว่านะคะ
ครับ
เออก็ยังรอรอจังหวะนะคะคือจังหวะเวลาโอกาสว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ท่านจะปล่อยทีเด็ดออกมาสักทีก็ดูรอดูกันอยู่เพราะว่าเห็นฝีมือของท่านประธานอยู่แล้วว่า
ครับ อ่า อืม
สุดยอดอยู่แล้วนะคะเพราะท่านไม่เคยจ่ายลดลงท่านจ่ายเพิ่มอยู่แล้ว
ครับ อ่า มีแต่เพิ่ม
ค่ะมีแต่เพิ่มอยู่แล้วค่ะก็เลยตัดสินใจนะคะช่วง
อ่า
เดือนมิถุนายนนะคะ เดินกลับคืนสู่เหย้านะคะ คุยกับทีมงานชักชวนทีมงานเหมารถมาเลยค่ะเหมารถบัสเป็นคันคันรถเลยค่ะ
อ๋อ อืม มาดู
ค่ะมาดู
อ๋อ
มาดูให้สร้างความมั่นใจเลยวันนี้ไม่ใช่แม่ทีมจะพาละหกละเหินเล่ร่อนไปหลายๆที่ไม่ใช่
ครับ อ่า ครับ
วันนี้ให้ทุกคนมาดูให้เห็นแก่ตาว่าวันนี้มันไม่ได้มีเหรียญแค่ด้านเดียวอยากให้ทุกคนมองเหรียญสองด้าน
อืม
ให้ดูให้เห็นกับตานะคะ
อย่ามีแต่ว่าเขาว่าอย่างเดียว
ทุกคนมา ใช่ส่วนใหญ่เราจะฟังอย่างนั้น
แหมหลงเชื่อก็เรียกหลงเชื่อข้างเดียว
ส่วนใหญ่เราฟังมาอย่างนั้นนะคะหลงเชื่อมาอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่านี่ภาพนี้คือที่ไหนครับ
อันนี้คือภาพที่หลังจากที่เราพาทีมงานเข้า มาที่มา โอ พี พี ที่บริษัทนะคะจากนั้นเราก็มาประชุมย่อย โอ พี พีตามกลุ่มนะคะตามกลุ่มจังหวัดกลุ่มอำเภอต่างๆนะคะก็จะเป็นรูปแบบการทำงานของของดิฉันเป็นแบบนี้นะคะ
อืม ครับ อืม อืมคือก็เข้ามาทำงานเหมือนเดิม
เออก็ได้ผลตอบรับดีมาก ค่ะเข้ามาทำงานเหมือนเดิม
อืม อ่านี่ที่ไหนครับ
ค่ะ อันนี้ที่อำเภอท่าบ่อค่ะ
อืมฮึ
ซึ่งคนนี้เขาก็เป็นอาจารย์นะคะอาจารย์สายันอัครราชนะคะ
อ่า
ก็ปกติเขาใช้ ที่เขายังไม่ได้ใช้นะคะของปูแดงคาโตซานของเราเนี่ยผลผลิตเขาเขาได้ไม่เยอะนะคะเขาเลี้ยงปลา
อืม ครับ
ปลาดุกปลา ปลานิลอย่างนี้นะคะ
อ่านี่นะ
ค่ะแต่พอเขาใช้แล้วโอ้โหระบบน้ำนี่ดีมากเลยนะคะท่านปลาเนี่ยโตเสมอไซส์เสมอนะคะจับขายได้ดี
อ่าฮะ อืม อืมเดิมได้เท่าไหร่ฮะ
เดิมเนี่ยเขาเลี้ยงนะเขากำไรกำไรประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ต่อบอ
ค่ะใช่แต่พอเขาเขาใช้แล้วนะเขาได้
อ่าแสนห้า
สองแสน ต่อบ่อเพิ่มขึ้น
สองแสน
ห้าหมื่นบาท
โอ้โหเพิ่มขึ้นห้าหมื่นเลยโอ้โห
ใช่ นะคะต่อบ่อมีทั้งหมดสี่บ่อนะคะ
อ่านี่คือลูกค้าของคน
ค่ะก็ได้ผลดีมากอันนี้ก็เป็นซ้อนะคะซ้อซ้อเขาเรียกว่าอยู่อุดรจะเป็นซ้อสุเทพโปรโมชั่นคนจะรู้นะคะซ้อหน่อยอันนี้ก็เลี้ยงปลาเหมือนกันอันนี้อยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ
ถูกไหมครับ อ่า อ่า อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นเจ๊น้อยนะคะอันนี้ปลดหนี้สี่ล้านค่ะเลี้ยงไก่ค่ะฟาร์มไก่
อืม โอ้ เลี้ยงไก่อย่างเดียว
ใช่ฟาร์มไก่ค่ะ
ปลดหนี้ได้สี่ล้านบาทโอ้โห
ใช่ปลดหนี้สี่ล้านนะคะเป็นเคสที่เราเห็นว่าสินค้าน่ะดีจริงๆนะคะดีจริงๆแล้วก็เข้ามาใช้อันนี้เป็นแก้วมังกรแก้วมังกรอยู่ที่วลิชภูมินะคะของคุณอรพินโฮมวงอ่าปกติเนี่ยนะคะเขาหกร้อยหลักเนี่ยเขาจะได้ประมาณกำไรประมาณแสนห้าแต่พอใช้ปูแดงคาโตซานของเราแล้วได้สามแสนเห็นไหมคะ
อืม อ่า อ่า สามแสนเลยนะโอ้โหเกินร้อยเท่าเลย
ปลดหนี้ได้นะคะ ค่ะก็มีเคสดีๆที่ให้เห็นอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นดิฉันมองว่าการที่เราจะเดินเข้ามาที่เก่าแล้วสินค้าเนี่ยที่สำคัญก็คือดีอยู่แล้วไงแต่ปัญหาไม่มีแม่ทีมทุกคนถามหาว่า
อืม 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 อืม
สินค้าไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน
<laughs> โอ
นะคะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ
้ หาซื้อของไม่ได้
ใช่เพราะดิฉันไหลไปทำ
อ่า อ่าคือปูแดงเขารู้จักหมด
ค่ะดิฉันไหลไปทำตัวอื่นไปสร้างแบรนด์ใหม่นะลำบากมากค่ะท่าน
อ่าฮะ อืมอืมแต่แบรนด์เก่านี่ง่ายจริงๆอ่า
มันไม่ได้เหมือนปูแดง ใช่แต่แบรนด์เก่าทุกคนบอกว่าโอ้โหปูแดงดีเพราะเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ถ้าพูดเรื่องแบรนด์นะคะเขาจะไม่เขาจะไม่ค่อยย้ายย้ายไปซื้อแบรนด์อื่น
อ่า คือเขาติดแล้วก็ติดเลยนะแต่เวลาข้าวก็ข้าวยากแต่ถ้าติดแล้วก็ติดเลย
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเขาติดแล้วเขาจะติดเลยไม่เหมือนสินค้าที่เป็นสุขภาพ ใช่เข้าก็เข้ายากติดก็ติดเลยนะคะ
อ่านี่ที่ไหนครับ
อย่างนี้ที่มันสำปะหลังนะคะอยู่ที่
อืม
อำเภอหนองวัวซอนะคะปกติเขาจะได้ไร่ละสี่ตันตอนนี้ได้ไร่ละสิบตันเห็นไหมคะของคุณบุญมา
โอ้โห จากสี่ถึงสิบตันอ่า
ค่ะของคุณบุญมานะคะ
ครับ
จากนั้นก็คือเคสต่างๆเราเริ่มลุยในพื้นที่เราเห็นได้ว่ามันใช้ดีจริงๆ
อืม
ทุกอย่างโอ้โหเป็นไปได้ยังไงนะคะ
ครับ
จากนั้นเราก็เริ่มดึงทีมงานเข้าสู่ระบบนะคะดึงเข้าสู่ระบบโดยมีการจัดฝึกอบรม
อ่า นี่คือเข้าคอร์สอบรมเลยเนาะ
ค่ะของท่านอาจารย์ดลทรัพย์ซึ่งท่านอาจารย์ดลทรัพย์เนี่ยเพนไม่เคยอบรมกับท่านมาก่อนเพนเห็นว่าโอ้โหท่านสามารถที่จะดึงศักยภาพของคนเราเนี่ยค่ะ
โอ้ อ่า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ย ทุกๆอย่างที่มันจิตใต้สำนึกของเรานะคะคือเข้าไปไม่มีการขีดเขียนอะไรต่างๆให้เราสัมผัสด้วยตัวของเราเองแล้วเรารู้สึกได้เลยนะคะว่า
อืม
เข้ามา
อืม
อบรมในระบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ในปูแดงไคโตซานอย่างเดียว
ครับ
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดอันนี้ดิฉันว่าสุดยอดมากๆนะคะ
อืม โอ้โห
ค่ะ
นี่ไปทีเป็นชุดๆขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะค่ะไปเป็นชุดเลยค่ะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยค่ะเราทำงานเป็นทีมกับท่าน
อืม อืม ครับ
อันนี้เราไปเยี่ยมชมโรงงานนะคะโรงงานของท่านประธานก็สุดยอด
อ๋อ อ่าฮะ
โรงงานก็มีจริงให้เห็นเห็นนะคะ
อืมนี่คือความมั่นคง
เออของท่านเองความมั่นคงค่ะ
ถูกไหมครับอืม
ค่ะโรงงานมีผลิตเองทุกอย่างนะคะ
อ่านี่ไปไหนอ่ะ
อันนี้ก็ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ
โอ้ไปด้วยเหรอ
<laughs> อ๋ออันนี้อันนี้ในประเทศค่ะได้ไปเที่ยวลูกชายก็ได้ไปเที่ยวด้วยธุรกิจ้นี่สุดยอดอย่างหนึ่งของท่านประธานคือเวลาเที่ยวเที่ยวทั้งครอบครัวค่ะ
อ่าฮะ โอ ครับ เราให้ไปทั้งครอบครัว
ให้ทั้งครอบครัวนี่สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ถูกไหมครับโอ้ โห
เนี่ยค่ะอันนี้ก็ไปกับสามีนะคะก็ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะคะ
เออ ที่ไหนครับ
ฮ่องกงมาเก๊านะกลุ่มนี้นะคะแล้วก็ไปเที่ยวค่ะ
โอ้โหอ่ะดีใจด้วยนี่นี่คือความสำเร็จของคน
ค่ะ ค่ะ คือความสำเร็จค่ะค่ะ
ถูกไหมครับนะฮะ
ค่ะ
วันนี้คนมั่นใจแค่ไหนวันนี้กับที่การอยู่ที่ปูแดงเราเนี่ยนะ
โอ้โหมั่นใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะท่านเพราะดิฉันก็มองอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่ท่านประธานจะเคาะสักทีเคาะสักทีดูสถานการณ์นะคะ
อ่า ครับ
ช่วงนั้นก็คือเราต้องไหลไหลก่อนดูสถานการณ์นะคะวันนี้ท่านประธานเปิดใจเลยคือช่วง
อ่า
เดือนพฤษภาท่านบอกว่าแผนการตลาดโอ้โหวันนี้นะคะพี่พัฒสอนนะคะเป็นคนแนะนำเพนนะคะเป็นคนบอกว่าวันนี้คุณเพนคุณเพนดูเลยนะท่านประธานวันนี้ท่านท่านเต็มที่เลยนะ
อืม อ่า อ่า ครับ
ท่านบอกว่าท่านไม่ต้องการอะไรมากมายท่านต้องการที่จะได้ชื่อเสียงของท่านมานะคะแล้ววันนี้ท่านบอกว่าถ้าไม่มีพวกเราไม่มีท่านเลยตรงนี้แหละค่ะที่มันกินใจเพนอยู่ตลอดเวลานะคะว่าโอ้โหท่านเป็นคนที่ช่วยจริงๆนะเป็นผู้ให้จริงๆอย่างนี้นะคะ
อืม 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 ด้วยประสบการณ์คน
ใช่
ผ่านแผนการตลาดมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแผนของปูแดงเป็นยังไงฮะ
แผนของปูแดงสุดยอดกว่าที่อื่นเลยค่ะท่านเพราะว่าแผน
อ่าที่อะไรจุดเด่นมีอะไรบ้าง
จุดเด่นของเขาก็คือการจ่ายเนี่ยจ่ายสองแผนเลยนะคะ
อ่าฮะ
มีทั้งแผนหลักแผนรอง
แผนหลักแผนรอง
นะคะจ่ายได้หมดซึ่งบางบริษัทก็จะจ่ายเฉพาะแผนรองอย่างเดียวบริษัทจ่ายเฉพาะแผนหลัก
อืม อืม
แต่ที่นี่จ่ายทั้งแผนหลักแผนรอง
แมทชิ่งที่นี่เป็นไงฮะ
แมทชิ่งมีทั้งลูกหลานเหลนหลนที่อื่นมีแต่ที่สำคัญคือมีทั้งแม่ทั้งยาย
อืม จ่ายแม่จ่ายยายด้วยอืม <laughs> อ่า
จ่ายอีกอันนี้คือ matching จากการจับคู่ ส่วน matching อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น matching จาก
อ่า
Fast Start โบนัส Fast Start จ่ายอีก
มีโบนัส fast start คือเขาเรียกเนี่ยทางที่สามแล้วนะ
ใช่ ใช่เราแนะนำเองเราได้เราไม่ได้แนะนำเองลูกหลานเหลนโหลนแนะนำเราได้หมดโอ้โห happy กันหมดเลยค่ะท่านใช่ได้ทั้งหมดห้าชั้น
ไม่ใช่ ทางที่สี่แล้วนะ เออ อ่าอืมได้ห้าชั้นด้วย ถูกไหมครับอ๋อ
happy เลยซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหเคาะออกมาแล้วนะถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ทีมงานเราทำงานง่ายมากนะคะเพราะว่าเราทำในภาคเกษตรอยู่แล้ว
เออ อ่า
ค่ะ
ราคาล่ะเป็นยังไงวันนี้
แล้วในเรื่องราคานะคะถ้าเคาะกันนะคะวิเคราะห์จากที่ดิฉันผ่านมานะคะหลายๆที่
อ่า
ราคาเนี่ยถ้าไปเทียบกันแล้วของเราถูกมาก
ถูกมาก
ค่ะเพราะว่าท่านประธานเนี่ยมีโรงงานเองนะคะแต่จริงๆบางที่ก็มีโรงงานเองนะคะแต่ซ้ำเติมเกษตรกร
อืม อ่า โอ
ค่ะบอกว่าจะปลดหนี้ปลดสินระยะเวลาสามปีปลดหนี้หนึ่งล้านครอบครัวแต่จริงๆแล้วดิฉันมองว่าซ้ำเติมเพราะอะไรป
้ อ่า อืม
ุ๋ ยก็ขึ้นราคา
อ้าว
ค่ะแล้วก็สินค้าที่เป็นพวกกลุ่มน้ำอย่างเงี้ยก็ขึ้นราคาหมดถามว่าวันนี้จะปลดหนี้เขาได้ยังไง
อ๋อ ไหนคุยว่าทำเอง
ใช่ไหมคะ
เนาะ
ใช่ก็จะเป็นแบบนี้เรา
เออทำเองก็ต้องขายถูกถูกไหม
ใช่
อ่ะเดือนเพ็ญมีอะไรจะฝากเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมดิฉันเต็มใจนะคะแล้วก็ยินดีที่จะเข้ามาอยู่ในบริษัท ปูแดงคาโตซานของเราเลยนะคะดิฉันทำงานเต็มเวลาค่ะมีทีมงานทำมีรูปแบบมีระบบการฝึกอบรมนะคะทุกอย่างพร้อมหมดเลยค่ะทำเต็มเวลาเกือบทุกคนเลยนะคะทีมเราเป็นแม่ทีมนะคะแล้วก็ทางภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางทุกๆที่เราสามารถที่จะไปช่วยท่านให้สำเร็จได้นะคะขอให้ท่านโทรกิ้งก้างมาตามเบอร์โทรที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะหรือไม่ก็ต่างประเทศนะคะเราก็ยินดีที่จะ ไปเยี่ยมชมท่านนะคะแล้วก็ไปให้คำแนะนำไปฝึกอบรมให้ท่านสำเร็จนะคะดิฉันมั่นใจนะคะเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันอย่างสำเร็จนะคะค่ะค่ะ
ครับ นี่นะครับ ผู้นำที่มีประสบการณ์ทำธุรกิจระบบเครือข่าย ผ่านค่ายมามากมายแต่วันนี้
ค่ะ
เดือนเพ็ญฝากชีวิตไว้ที่ปูแดงหนึ่งหกแปด ท่านผู้ชมครับ ถ้าบริษัทนี้ไม่ดีคนคิดว่าเขาจะมาฝากชีวิตไว้กับที่นี่เหรอครับ โทรเข้าหาผู้นำของเราสิครับ ทุกคำถามมีคำตอบยินดีและดีใจด้วยครับเดือนเพ็ญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไวมีภูมิต้านทานโรคมีขนาดสม่ำเสมอขนสวยเนื้อแน่นน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาดลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรเห็นได้ชัดเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ครีมเปลี่ยนสีผม Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส คุณ happy ผมก็ happy ขอบคุณ Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส ที่ทำให้ผมสุขภาพดี สนใจผลิตภัณฑ์ Happy Hair Color ติดต่อนักธุรกิจอิสระปูแดง
เม็ดน้ำมันปูแดง ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิง ในรูปแบบเม็ด จากการวิจัยค้นคว้าของทีมงานวิศวกรเคมีไบออยแลบอิงสหรัฐอเมริกา เม็ดน้ำมันปูแดง สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพิ่มแรงดันของลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ ลดการเสียดสี และป้องกันพื้นผิวโลหะทองเหลือง ที่สัมผัสกับน้ำมันโดยตรง ความร้อนในห้องเครื่องลดลง เครื่องยนต์สะอาด ควันดำ และมลพิษลดลง ทำให้สามารถเพิ่มระยะทางการใช้งาน หรือการประหยัดเชื้อเพลิงได้ ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เม็ดน้ำมันปูแดงผ่านการจดทะเบียนจาก ยู เอส อี พี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา และผ่านการทดสอบมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน และดีเซล จากสถาบัน เอส จี เอส Testing Report Oil Gas and Chemical Services แล้วว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมี และสารพิษ มีฤทธิ์กัดกร่อนหรือทำลายโลหะ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เม็ดน้ำมันปูแดงมีกรมธรรม์ประกันความเสียหายจากการใช้ผลิตภัณฑ์มูลค่ารวมสูงถึง สิบ ล้านบาท สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ได้ที่ นักธุรกิจอิสระปูแดง ทั่วประเทศ
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ วันนี้ธุรกิจระบบเครือข่ายในประเทศไทยมีมากมายเหลือเกิน ก็แสดงว่ามีผู้ประกอบการมากมายเช่นเดียวกัน สาเหตุที่ผู้นำที่คนที่เขาทำธุรกิจระบบเครือข่าย ที่เขาบอกว่าย้ายค่ายบ่อยๆ จนบางคนถามว่าตกลงคนอยู่บริษัทไหน จริงๆผู้นำกลุ่มนี้แหละครับเขาไม่อยากย้ายค่ายนะฮะ ที่ท่านมาฟังรายการเราที่ดูรายการเราตลอดนะฮะ สาเหตุผมว่าเกินกว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาจากผู้ประกอบการ ทำตัวเหมือนกับว่ารู้ธุรกิจระบบเครือข่ายเข้าใจเครือข่าย คำพูดสวยหรูดูดี แต่เวลาพิสูจน์คนจริงๆครับ เวลาจะบ่งบอกว่าเองเก่งเองแน่เองสุดยอดตรงไหนเวลาพิสูจน์คนจริงๆครับ วันนี้เขาพูดอย่างไรก็ได้ แต่เวลาผ่านไป มันก็จะบ่งบอกเองว่าสิ่งที่เขาพูดออกไปเนี่ย แล้วมันให้ไม่ได้ทำไม่ได้ นั่นคือความล้มเหลวทำให้ผู้นำจึงย้ายค่าย นี้ไปอีกค่ายหนึ่ง จนไม่รู้บางคนบอกว่าเจอหน้าว่าตกลงคนอยู่บริษัทไหน ตรงนี้น่าเห็นใจครับผู้จำหน่าย อิสระทั้งหลาย วันนี้ปูแดงหนึ่งหกแปดเราพร้อมแล้วครับ คุณเช็คประวัติผมได้ครับ เช็คประวัติได้เลยครับว่าปูแดงหนึ่งหกแปดที่ผ่านมานะบริษัทเบสห้าเก้าเก่านะฮะ คุณเช็คเบื้องหลังได้ครับว่า เรามีนโยบายตามที่คุณคือพูดว่าตามที่คุณโดนบ้างไหมมีบ้างไหมแบบนี้บ้างไหมเจอเหตุการณ์ที่ผู้นำเขาพูดกันว่า เดี๋ยวลดราคา รายได้ผู้นำขึ้นราคาสินค้า พี วี ลดลง นโยบายไม่แน่ไม่นอนคุณเสิร์ฟได้ครับ เบสห้าเก้า ผมไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้นจริงๆครับ ครับ โทรเข้ามาหาผู้นำเราสิครับ ทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนครับ ครับหมดเวลาเวลาหมดสวัสดีครับ
ตารางบรรยาย โอ พี พี ต่างจังหวัดประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมภูดิน จังหวัดยโสธร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลักสูตร ทะลุจุดเดือดสู่คนไม่ธรรมดา จังหวัดนครราชสีมา เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงเรียนอนุบาลบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์ จังหวัดสงขลา เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที